สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel
Watch My Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ reaction น้องวง TREASURE ดูจาก
Treasure
costume ก็รู้ว่าจะต้องเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร
ใช่
นั่นคือวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ
ดูออกเออดูออก อีเตอร์
วันดีปีใหม่ไม่ใช่นะคะ
ไม่ เออเป็นมา
น้องปล่อยคอนเทนต์เกี่ยวกับคริสต์มาสมา แทรกทุกคิว
ใช่
แทรกทุกคิว
แทรกเลยแทรกเลยเพราะว่าวันที่ลงตัวที่สุดก็ต้องเป็นสัปดาห์นี้แหละ
อืม
ถูกต้อง
แม้ว่าจะเลยคริสต์มาสมาแล้วไม่เป็นไรทุกคนยังเป็นควันหลงอยู่
อืม
ใช
เพราะว่าเป็นคอนเทนต์ที่น้องปล่อยมาก็คือ
่
Santa Company จ้า
เย้ แต่ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่ามันมีแต่ซับอิง
ณวันที่
อืม
ณวันที่เราอัดใช่
เราอัด นะณตอนเนี้ยคือพี่อ้อมไม่แน่ใจว่าหลังจากเนี้ยจะมีซับไทยหรืออะไรหรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่า timing ตอนเนี้ยเหมาะที่สุดแล้ว
มันเหมาะสม
ถ้าเรานั่งรออีกมันมันมันจะ too late
มันจะ too late ไป
เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูซับอิงกันไปนะคะสิบห้านาทีสั้นๆดูความน่ารักของน้องแล้วกันขอโทษเรื่องเสียงเลยนะเสียง
ถูกต้องครับ
เสียงไม่ได้เลยอะ
เสียงพี่เอาไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยแต่ก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคร
subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคร
เยั
บ
้
บ
และแน่นอนนะครับ WatchWhy มี Membership ถ้าอยากดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist Exclusive for Member จ้า
Exclusive for member จ้า
และที่สำคัญถูกใจมากๆ สามารถกด Super Thanks ให้เราได้
เออ
ทุกกำลังใจจะถึงเราอย่างแน่นอน เพราะมันจะบอกว่าคุณคือผู้ที่กด
เออ
Super Thanks ให้เรา
ให้เราเออ
เห็นเห็น
เห็นเห็น
เห็นเลยนะคะ ฝากด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามดูเต็มๆได้ใน
ค่ะ
Facebook จ้
Facebook นะครับ
Facebook ค่ะ
า
Membership ที่เดิมจ้า
โอเคเริ่มนะ
เริ่ม
ไปดูจ้า
ไปจ้า
เลย เออ่ะ
ค่ะ <laughs> จบแบบ
อืม
จบ
จบ
จบไปแล้ว
เย
อย่าลืม้ตามไปดูเต็มๆใน Facebook นะจ๊
ถูกต้องคร
จ้
ะ
ับ
า
น่ารักเป็นคอนเทนต์คริสต์มาสที่
จุ๊บจี๊บ
มา ทำให้เรา
โฆษณาเข้าถูกช่วงมากเลยเนาะ
ใช
จริง
่
เป็นสินค้าที่เหมาะกับน้อง
เหมาะเป็นแบรนด์ที่เหมาะกับน้องอืม
ก็คือความด้วยความที่แบบแบบวัยรุ่นสดใสแล้ว
ใช
รองเท้ายี่ห้อนี้เขาก็แบบว่าเหมาะกับวัยรุ่น
่
เออมีกิมมิค
เขาออกมาหลายใหม่
มี
ในการ
มากเลย
กิมมิคในการ
ได้แบบ
นะ
ตกแต่ง
ใช่
เออ
อะไรอย่างนี้อันนี้แบบเป็นแบบคอลเลคชันคริสต์มาสนอนแล้ว
น่าจะเป็นคอลเลกชัน
อือหือ
ก็สวยงาม
อืม น่ารักอ่ะ
ต้อง
ใช่
เด็กๆน่ารักแต่งตัวน่ารักมากมาก
แต่งตัวเอี่ยมแดงเสื้อขาวเขียวเป็นธีมคริสต์มาส
เยี่ยมแดง เพราะเขาจะมาเป็นแบบซานต้าคอมพาน
แต่งตัวน่ารักมากทุกคีน
ใช่ เพราะเขาจะมาส่งความสุขให้กับพวกเราไงเพราะว่าเขาเป็นทีมงานซานต้าที่จะห่อของขวัญก็เป็น
ส่งความสุขให้ทุกคน ขวัญ
ถูกต้อง
รองเท้าครอกมาให้พวกเรา
รองเท้าครอกส์
ใช่เดลิเวอรี่ของขวัญมาส่งตรงถึงเราทีมทุกคนเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
ฉันชอบอย่างหนึ่งก็คือการแข่งขันร้องเพลง
เออ
ฉันชอบมาก
เอ็นดูเนาะ
เอ็นดูมาก
เออ
ชอบที่ขึ้นมาแล้วคนละคีย์อ่ะแล้วก็แบบว่า
แต่ว่าเราทุกคนทุกคนร้องเพลงเดียวกัน
มารวมกัน ใช่ทุกคนร้องเพลงเดียวกันแต่แค่คนละแบบคนละ
ขำครืน
จริง
สไตล์
คนละสไตล์คนละสไตล์
จริง และชอบนะว่าคือพอคริสต์มาสนูนจะมีเพลงประจำเทศกาลที่เยอะแบบจุกอก
จุกอก
จริง นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันก็มีหลายๆเพลงของเกาหลีเองที่เขาแบบว่าเนาะ
ใช
อืม
มีเป็นเวอร์ชัน
่
มีเป็นเวอร์ชัน
เกาหลีด้วย
เอ
เกาหลีเออเออ
มีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ
เออซานตาคลอสอะ
เซอร์ไพรส์เออ
เราก็มี
เซอร์ไพรส์นะนี่เราไม่เคยฟัง
เรามีด้วยเหรอ
เวอร์ชันไทยก็มีนะ
เหมือนกัน จริงเหรอ
ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาส
จริงเหรออันนี้มีจริงปะ
ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาส และสวัสดีปีใหม่
แล้วก็สวัสดีปีใหม่
จริงปะ
อย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เนี่ย
จริง
อันนี้จริงเหรอ
อันนี้กูเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
รูดอล์ฟเจ้ากวางจมูกแดง มีจมูกสีแดงแจ๊แจ๊
จริงเหรอ Rudolph the Red-Nosed Reindeer เหรอโอ้ย
เออ
เอาอีกมึงกูชอบ
เฮ้ยอันนี้เพิ่งรู้อ่ะ
พอ
แต่แต่แดงแต่แต่
เนี่ ยจริงเหรอ
เดี๋ยวรอดูเทศทุกเทศกาลจะมาร้องสงกรานต์ก็ วันนี้เป็นวันสงกรานต์แต่ว่าคริสต์มาส
วันสงกรา นต์ภาษาอังกฤษอะ
today is a สงกรานต์อย่างงี้
อ๋อเหรอ
แต่วันคริสต์มาสเราร้องแค่คริสต์มาสพอ
อ่าโอเคค่อยเป็นไปตามเทศกาล
เป็นตามเทศกาล
จมูกแดงแต่แต่
มีจมูกสีแดงแจ๊แจ
ตรุษจีนนะคะ
๊
ก็มวยนี่ค่ะไม่ได้แต่
ไม่ตาชัวตาชัว
ตัวหมวยอะไร
ปุยอะไร
อะไรคริสต์มาสก่อน
เออ
เธอน่ารักมาก ฉันชอบมาก แต่สิ่งที่จะต้องประทับใจก็คือพักตีชีวิตโดดเด่นต้องเต้นบนที่สูง
ต้องเป็น มึง
เออ
กูขึ้นไปได้ไงอะตกใจ
เออตอนแรกคิดว่าเป็นแค่ฉากแบบตั้งขึ้นมาปกติก็ขึ้นไปได้
ขึ้นไปได้ไงก่อน
ต้องขึ้นไปเต้นบนที่สูงเพราะเราจะต้องโดดเด่น
เออ ถูก โดดเด่นรอบที่แล้วน้องก็ลงมาจากข้างบน
เออ ใช่
เออ
รอบนี้ก็ขึ้นไป
ขึ้นไปข้าง
ชีวิตเขาพัวพันอยู่กับที่สูงนะคนอะ
ใช
จริง
หมายความว่าอนาคตต้องดังไกลไง
่
ดังไกลระดับจักรวาล
ดังไกล
จริง
เจ็บคอ
เจ็บคอ
เธอน่ารักมาก เราชอบนะ คือทุกครั้งที่เวลาแบบเทศกาลอย่างเงี้ย วงเกาหลีต่างๆจะชอบมีคอน
เอ
ใช่มีคอนเทนต์
เทนต์อะไรอย่างเงี้ยออกมา
อคริสต์มาส
ให้มันเข้ากับเทศกาล
festive มากใครก็ชอบเนาะมันเป็นช่วงแห่งการแบบ
แบบ celebrate ปาร์ตี้ต่างๆ
เฉลิมฉลอง celebrate ใช่
แล้วก็ joy มากกับการที่น้องมาทำและทุกอย่างก็คือทุกคนจริงจัง
จริงคือตอนแรกอะ
กับภารกิจ
ถูกเรารู้สึกว่าเราก็รอลุ้นอยู่ว่าแต่ละวงอะเขาจะมีคอนเทนต์พิเศษอะไรเกี่ยวกับช่วงคริสต์มาสหรือช่วงปีใหม่ไหมเพราะเราอะ plan ว่าเราจะทำแหละก็รอลุ้นแบบอุ๊ยจนแบบ
อืม ใช่ปีใหม่
TREASURE ปล่อยอันนี้แบบยังบอกพี่เตยอยู่ว่าพี่เตย TREASURE มาแล้วจ้ะเราก็แทรกมาให้ทันทีนะคะ
ใช่
อืม
ใช่ใครที่คิดถึงทีมแบบก็รอหน่อยละกันทุกคนมันมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายที่เราแบบ
จริง
plan ไว้นะคะแล้วก็ทำสลับสลับกันไป
จริง
ใช่
มีน้องเมนคิดถึงทีมแบบแล้วค่ะพี่กลับมาทำทีมแบบ
เพราะมี
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แล้ว
มีอยู่ในคิวแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ยาวมากทุกคนยาวไปโน่นปีหน้า
ถ้าเกิด ถ้าทุกคนอยากดูเรื่อยๆก็คือกด
อยู่กับเรา
กด sub รอสมัคร member รอได้ดูก่อน่ใคร
ใช สมัคร member
ใช่
แน่นอน
บท
นี่น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ใช่ไหม
ใช
อืม่
ฝากทีมเมย์อยู่ด้วยกันไปจนถึงปีหน้าด้วยนะคะ
ถูกต้อง เธอแต่ฉันขอก่อนที่เราจะไปขออีกเรื่องหนึ่งฉันชอบเกมการที่แบบว่าไม่ให้เสียงดังอะ
ยังอ่ะ
อ๋อ
มึงเราไม่ได้มีใครสนใจกติกาแล้ว
ไม่มีใครสนใจน้องน้องกวางเลย
จริง
ทุกคนคือ
ปงปังปงปัง
ปลดแอกตรงนี้
เธอ
ทั้งหมด
เอ็ม วี พีเกมนี้
โดยเฉพาะตัวจี๊ด
อาซาฮี
อาซาฮี
<laughs> ตัวจี๊ดชุดสีเขียวคนนั้น
จอง
ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
จองอูด้วย
ใช
ตัวจี๊ด
จริง่ทุกคนแต่อันเนี้ยอันเนี้ยฉันชอบลุคของโดยองมากเลยอะ
รูโตะรูโตะด้วย
น่ารักเนาะเขาเท่ขึ้นด้วยอ่ะผมแบบ
เนาะ
ฉันชอบลุคโดยอง
ผม
น่า
มาก
สั้น
รักกูชอบ
จริงแบบพี่ซอกผมสีนี้ก็คือแบบ
น่ารักมาก
อืม
เกิด
กระแทกใจมาก
กระแทกใจ
จริงที่ทองน้อง
แทกใจแม่
เออเราก็แบบทุกคนเธอ
ตัวเขาแต่งตัวน่ารักอยากแต่งเอออยากแต่งตัวตามเลยอ่ะ
ฉันอยากแต่งเอี่ยมโอ้โห นี่แต่ฉันก็ หามาได้แค่อย่างเดียวก็คือหมวกซานต้า
หมวกซันต
จริงแต่ชอบ
กับที่
า
นะ
คาดผม
นี่ไง
ใช่เนี่ยแต่ชอบนะที่แบบว่าน้องๆแต่ละคนก็มี character ของตัวเองแล้วเขาก็แบบ
อืม
สไตลิสต์เขาก็จับแต่งเป็น
สตรีทก็เออจับแต่งให้เข้ากับ character
เป็นสไตล์ของตัวเองแบบบางคนอาจจะแบบแค่
ใช่
ถอดเอี๊ยมบ้างเอ
เสื้อเป็นเอีย อะไร
หมวก
อ
อย่างเออ
เนี่ยพี่โยชิก็ใส่หมวกแบบว่าเป็น signature ของเขาที่แบบใส่
ไม่พี่โยชิใส่เสื้อที่แบบเป็นสไตล์เขามากเลยอะ
ใช่
เออใช่
เสื้อเขาน่ารักมากเลยอะ
เออเป็นแบบสไตล์เขามากเป็นลายปริ้นอะไรแบบนี้
เออนะเลิศนะ
เด
เด
นะ
เอ็นดูเนาะฝากติดตามทาง
แน่นอนทุกคน
TREASURE แล้วก็ WatchWhy ด้วยนะคะไปจนถึงแบบปีหน้าๆๆเลย
ค่ะ
ใช
นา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 นู
เนาะ
่
ปีหน้าเราก็ยังรอลุ้นเหมือนกันว่าน้องๆจะมี
น คอนเทนต์อะไร
คอนเทนต์
คอนเทนต์
เนาะ
อะไรใหม่ๆมีการ comeback อะไรสุดยิ่งใหญ่เพลงเพราะๆอะไรให้เราฟังบ้าง
อะไร ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้อง
นะคะก็อยู่ร่วมเดินทางไปกับน้องด้วยกันกับเราเนาะ
ใช่ครับผมเพราะว่ายังไงก็ยังมาต่อเนื่องทุกวันอังคารแต่ว่า
ใช่ค่ะ
week เนี้ยเราลงแบบว่าเซอร์ไพรส์
ทุ่มครึ่งใช
เซอร์ไพ รส์เออ
เออเพ่ราะว่าเป็นเทศกาลมาเร็วหน่อยเออ
ได้ค่ะฝากติดตามคอนเทนต์ของเราด้วยเนาะตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยเรามีคอนเทนต์พิเศษอะไรอีก
ใช่ครับ เยอะแยะ
มากม
เยอะแยะมากมายใคร
มากมาย
าย
เหงาๆแบบปีใหม่ไม่ได้ไปไหนเออก็เนาะ
ไม่ได้ไปไหน WatchWhy อยู่เป็นเพื่อน
อยู่เป็นเพื่อนตลอดทั้งปีนี้จนถึงปีหน้าเลยจ้า
จ้า
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราลาทุกคนไปด้วยบทเพลงเวอร์ชันภาษาไทย
อ่ะไป
ไป
ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขในวัน
ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาส
ในวัน
คริสต์มาสขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสและสวัสดี
ปรบมือไม่ถูกเลยกู
ดีปี
ปีใหม
เย
ใหม่เย้
่ Happy New Year แล้วก็ Merry Christmas ย้อนหลังจ้า
้
บ๊ายบาย